พูดไปว่าไง
ฮะ
ก็ก่อนล่ำบอก
ก่อนล่ำ โอ้ย ไหนว่าไงนี่ กาสิไปถือ
โอ้แม่ ใหญ่อยู่เด้ ใหญ่อยู่เด้ อีหยังใหญ่หูบ่
เสื้ออยู่
อีหยังใหญ่หูบ่
ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่เนาะ
สูงใส่ใจใหญ่ ใช่ไหมครูบี้
ขอบคุณน้องสายใยหลายๆ ที่ยืนคู่อ้าย อ้ายเว้าเกี่ยวฟ้อนเกี่ยว
ร่วมสร้างสีสันนะคะ
ไอ้เกมแล้วแบบ โอ้ จะเป็นละครงาม
ผู้นำทีม ผู้นำทีม เฮ้ย ครูบี้ค่ะ
อ้ายบ่แปลกใจหรอกว่าเอฟซีหลาย มาไล่เราก็หลาย
โอ้ย ล่าสุดได้อีกแล้วได้พวกหนึ่งว่า
โอ้ย จะไม่ดีใจนะ
เอาได้อีกแล้วบ่เห็นเลยนี่
เขามาส่งฮอดบอกเลย
ไม่ดีเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ย สายใยเอาให้อ้ายร้อยหนึ่ง อ้ายก็ดีใจว่าใส่ไม่ใส่ละ โอ้ย
ขอบคุณเอฟซีทุกคน
นี่เห็นบ่นี่
ใจ มาให้ฮอดบอกบอกคะ มาทางไหนล่ะ
ถามว่าโจกับข้าวสิ
บอสโลกำลังมาแล้ว
กำลังมา แล้วสิมาบอกให้อ้ายลงจัก
บ่ดอก แล้วสิมาบอกให้อ้ายลงเพลงจบแล้วเท่ๆ
บ่บอกอ้ายก็ร้อง บ่บอกอ้าย บ่บอกอ้ายก็ร้อง
มื้อนี้เราไปบอกกับบอส
บ่ได้ร้องจักเทื่อ
เพิ่นบอกว่าจบแบบเท่ๆ นี่แหละ มื้อนี้
บ่ได้ร้องจักเทื่อ
คือสิร้องเพลงแรก
ต้นฉบับได้ถามใครว่าใครจำเนื้อได้ไปแค่นั้นล่ะ
เออ คุณไปใส่เสียงกับจับตัวหนังสือใส่เอา จับกระดาษใส่เอา
เออ นั่นแหละ มันเป็นจังซั่นตัว
มันก็เป็นความสุขเลย
ความสุข เนาะ พอปล่อยออกมาบัดนี้ พอผู้นั้นเอาไปพบ ผู้นี้ไปพบ อ้ายเอาไปร้อง มันสิมีความสุขเนี่ย แม่นครับ แม่ผู้ใหญ่จะไก่เลย คือเสียงไปดี ให้ว่าฟังแล้วมีความสุข
เสียงดีอยู่เลยนี่
โอ้ย โอ้ย
ขนาดว่าไม่ได้กินขี้เลยนี่
อันใด ของเรา เรานั่งฟังอยู่นี่
เราอยู่เปื่อยๆ แล้วมีพอแล้ว เราเลยฟังก่อน
ไอ้ซีซั่นนะ ช่วงนี้กระแสเรามาเนี่ย
พี่โจ ศักรินทร์นะคะ
พี่โจ ยมนินทร์
ฝากนะครับ
พี่โจ ยมนินทร์
เพชรบ้านแพงครับ
โอ้ย อย่าว่าน้อยเถาะจ้า
อันนี้น้อยเลยครับ ใหญ่กว่านี้
โจ ศักรินทร์น้อย
น้อยนี่คือใหญ่กว่านี้
สองสามคนจะส่งมา
อีกบ่จักโลก็สิพอ 100 แล้วครับ
อ๋อ จ้า
ว่าแต่เขานะ ว่าแต่เขานะ ว่าแต่เขานะ
ถือว่าเราแบ่งปัน
เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ด้วย
กดอีหยังจ้า
กดซับสไครบ์
บอกกดซับสไครบ์ของไผ ช่องผู้ใดซะนี่
ช่องหยังนี่
อ๋อ น้องจินลำเพลิน Official ค่ะ พี่โจบ่มีช่องบ่ค่ะ มีช่องหรือว่าเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ
มีอยู่ครับ ฝากกดติดตามเฟซบุ๊กโจ ศักรินทร์น้อยบีทาเก้นด้วยนะครับ ฝากเข้าไปติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ โจ ศักรินทร์ไลฟ์สไตล์แฟนเพจนะครับ
โจ ศักรินทร์ไลฟ์สไตล์แฟนเพจ
ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ช่องจินน้อยลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
ค่ะ อันเฟซบุ๊กอีหยังก่อค่ะ
โจ ศักรินทร์น้อยบีทาเก้นครับ
เอาไปหยังต้องว่าบีทาเก้นนำ
อันนี้มันบ่ได้มี มันบ่มีความหมายหรอก ตั้งซื่อๆๆ
ตั้งขึ้นมาซื่อ
หมายถึงว่า ถ้าตั้งเหมือนคนอื่น เขาเรียกว่าตั้งคือคนอื่น
อันนั้นบ่เกี่ยวเด้ อันนั้นบ่เกี่ยว
เอา ถ้าตั้งคือคนอื่นมัน
อยู่นำกันมาแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
มันจำยาก
ครับ
อ๋อ ต้องเฮ็ดแปลกๆ หมู่
เฮ็ดความคิดจำได้
นึกว่าอ้ายมักกินบีทาเก้น
ส่วนหนึ่งครับ
ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งมากินบีทาเก้น
เขาอยู่นำกันมาก่อน อยู่ห้องเดียวกันมาก่อน
สรุปแล้วเขากินกันบ่ สรุปแล้วเขากินกัน
ข้าวแลงข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกัน
อ๋อ
แต่ว่าเป็นเวอร์ชันของบอสตอนนี้ ยังบ่เป็น
เจ้าหน้าฮักหน่อย
เห็นที่ไหนก็น่ารัก เห็นที่ไหนก็น่ารัก เพื่อใหญ่
นี่หยัง นึกว่าแขนใหญ่ นึกว่าขึ้นเครื่องบ่ทันหมู่ มานำหมู่อยู่บ่
มานำหมู่อยู่ครับ มานำหมู่อยู่
ทุกๆ อย่าง
เอาเราเพลงนี้ไม่ค่อยได้หรอก แบบนี้ไม่เคยมีอะไรเซอร์ไพรส์แบบนี้ไง
ครับ
เราค่อยไปหาเราเนี่ย
มันไม่ใช่
หนูจะไปร้อง หนูจะร้องตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวของหนูก็ตามไป
ร้องจะโดนจังไหนเพลง
บ่แม่นเด้ เพลงนี้อ้ายต้องไห้เด้
ต
อนสุดท้ายอ้ายเชื่อบ่ หนูไห้นำอ้าย
แล้วก็ดังตลอดไปนะบอสโจ
ไห้นำอ้าย เลยโตนอ้าย
ไอ้สิ
บ่คิดว่าหน้าจังอ้ายผู้สาวสิกล้าทิ้งจังซี่แหม
ว่าจังซั่น
เฮ้ย เว้าผิดบ่ เรียบเรียงคำเว้าผิด เรียบเรียงคำเว้าผิด บ่คิดว่าคนหล่อๆ จังอ้าย ผู้สาวสิทิ้งได้ลงคอจังซี่นะ อันนี้คือกว่าแม่นบ่
แม่น วันนั้นไอ้เพชรโทรมาน่ะ ว่าสิเพลงเอาเพลงไหนมาใส่เพลงให้ตัวเริ่มมา
แบบที่ไปแบบ
สตาร์ สตาร์ก็เนี่ยยังเห็นเป็นลูกโป่งแตกเลย
โอ้ ผมจะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยครับ ถือว่าเป็นช่อแรกหลังจากที่
บอกว่าให้ไห้วะ
วันนั้นจะฉลอง
เงิน 30,000 เลย
วันนั้นจะฉลอง 2 ล้านวิว
ไปหานางเอกเอ็มวีมาแต่ไส
แต่ว่าวันนี้แบบประทับใจ
นำหาโตบ่พ้อเลย
ชื่อพี่เขาเลย เสียไป 2 ล้าน ขอให้คืน 200 ล้าน บอสโจ บอสโจในปีนี้เป็นปีทองของเฮา มีโชคลาภ มีโชคลาภเข้ามา
ดีใจนำเด้อ ให้สม จบแบบนี้ไปแก้ม
คิดเงิน
แม่นน้องสิคุ้มว่าใจ
ขอให้เงินไหล
ต้องเฮ็ดปากนำบ่แม่ ต้องเฮ็ดปากนำแม่นบ่ ซำจ้า เอาหันกล้องไปหาไผก็มีแต่คนร้อง จบแบบเท่ๆ
ครับ แล้วก็ขอบคุณท่านศิลปินมาซอยงานโจ ศักรินทร์นะครับ พร้อมด้วยเปิ้ล กุสุมา
เราเอาหัวใจมาแลกหัวใจ
แล้วก็พี่น้องครับผม สุดยอดอีก
เอาให้อ้ายเอาต่อ
ใช่ น้ำหมด
เอา บ่มีหยังแม่ก็สิยาวกันเด้ บ่ได้สิยาวก็ยาวเด้
ก็สิแม่นที่
ใส่สิร้องเพลง
เลยบ่ให้พี่น้องฟังนะคะ
ใส่สิร้องเพลงกับของคนเดี๋ยวนี้ตอนนี้
ก่อนเขาบ่อยากฟังยังไงวะ
ฟังนี่
เพลงใหม่ของหนู
ยังบ่ทันหลับทันนอน
นั่น
ค่ะ หนูก็อยากฝากผลงานเพลงใหม่หนู
มันมีเวลาของมันคืออะไรวะ
แม่นครับ ทุกอย่างมีเวลา
เวลาของมัน
อุ้ย
จักหน่อยก็ได้
ตื่นเบิด
ครับ
ตกใจหมด
ตกใจ
เมื่อยหลายพี่น้อง น้ำแตกน้ำแตน
ม่วนเด้อล่ะ ม่วน ม่วน แต่หังเมื่อย สุดยอด สุดยอด พ่อใหญ่ เมื่อกี้เรายังเป็นผู้หญิงอยู่ค่ะพี่น้อง หันมาวันนี้เราเป็นผู้ชายแล้ว
ร้องนี่สายถนัดเลย
อยากร้องให้จบ
วนมาถ่ายอ้ายเขมนี่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ เนื้อเพลงสักก่อน
แม่น ตอนนี้ยังท่องอยู่ ท่องได้แล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน
จักสิถ่ายอีหยังเนาะ กะถ่ายอ้าย
แม่น เบิ่ง แจ้งพี่แจ้งแล้วน้องแม่ เพลงใหม่ เพลงใหม่ อ้ายไปใส่เสียงแล้วสองเพลง
ผลงานเพลงไหนคะ
ผลงานเพลงเช้าสองแลงสอง ครับ ซึ่งทางต้นสังกัดทางด้านนายห้างได้ซื้อลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ล้านเปอร์เซ็นต์ มาเรียบเรียงดนตรีใหม่ได้บอสโจ บ่แม่นมาคอฟเวอร์ มาเรียบเรียงนิวเวอร์ชันใหม่ครับ เช้าสองแลงสองกับหลงฮักเมียเขา
เช้าสองแลงสอง
อ้ายร้องเพลงนี้ เพลงนี้บ่
เอานิวเวอร์ชันใหม่ อ๋อ เป็นลิขสิทธิ์ของท็อปไลน์
เพลงนี้ดังมาที่แรก
เรียบเรียงใหม่
ผมคิดเห็นหน้าว่าไอ้ศรีจันทร์เราก็ที่ขาดคนมาเพลงนี้หลงรักเมียเขา
ใส่เสียงเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นประเด็นสมัยที่ด้วยประเด็น แม่น สมัยอ้ายจะ
แม่นครับ
โอ้ย จังครับเลย
ขอบคุณพี่น้องป้องปายหลายๆ เด้อที่ติดตามทางหน้าเฟซว่า เมื่อใดเนาะเพลงหลงฮักเมียเขาสิออก น่าสิบ่เกินสิ้นเดือนนี้
บ่เกินสิ้นเดือนนี้
ครับ สิลงทางช่องยูทูบแล้วก็ช่องท็อปไลน์ทีวี
ค่ะ จังใดเอฟซีทุกคนก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจนะคะ เพราะว่า
เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เด้อ เบิ่งศรีจันทร์เด้อ
ครับ
เช้าสองแลงสองกับหลงฮักเมียเขา
ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ
จับให้นะ สิปิดคลิปแล้ว
แบบเท่ๆ ไปแบบหนุ่มๆ แม่นตาสิหัวใจสำ
คลิปนี้หันไปไสมีแต่แบบจบแบบเท่ๆ เบิดคลิปเลยนะคะคลิปนี้
ขอบคุณหลายๆ ครับ
ไปไสคะ ว่าสิไปไสคะ
ฮะ
ว่าสิไปไส
พี่น้องคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวพบพ้อกันกับคลิปหน้านะคะ จังใดมื้อนี้กะน้องจินขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณพี่สาวที่โอนเงินมาผูกแขนเอิ้นขวัญเอาน้องนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ชายนำนะคะ พี่ชายคนเลี้ยงวัวนะคะ ก็ผูกแขนเอิ้นขวัญเอาน้องคือกัน แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดมาลัยนะคะ พี่น้องคะ กะเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็เป็นกำลังใจสำหรับศิลปินนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ เดี๋ยวพบพ้อกันกับน้องจินคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
มาสองคนนักเลง ไปเอาของใจ